สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Grafton Farmhouse กันนะฮะ quest ก็จะมีใช้เทียนอ่าใช้ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Ghost Event นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ผมจะเอาเกลือ อี เอ็ม เอฟ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้กล้องฮะ แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Headgear นะครับไปเลย let's go ถ้าผมเจอของเล่นผมคิดว่าผมอาจจะเล่นเลยนะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าของเล่นที่เราเจอเนี่ย มันจะเป็นอะไร ขอเป็นกระจกได้ไหมกล่องดนตรีไม่ใช่เอ่อกระจกไม่ใช่ ไพ่หรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะ ไพ่ไม่ใช่นะฮะ แน่นอนแหละ ผมไม่ชอบไพ่สุดแล้วเกมนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมไม่ชอบมือลิงสุดแล้วอะ่ะ เพราะผมเล่นไม่เป็น โอเค เบเกอร์เจอแล้ว เว้ย ตกใจหมดไอ้บ้า เออ อยู่นี่เหรอ โอเค โอเคครับทุกคน ผีก็อยู่ในนี้นั่นเองนะครับ กระดูกเช่นกัน กระดูกก็เช่นกันนะฮะ เหยียบเกลือฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ Wraith นะฮะ สวยรู้เรื่อง Wraith ไม่ใช่นะฮะทุกคนตัวนี้ โอเค ปึ๊บ ของเล่นยังไม่ได้หาเลยนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา โอเคนะครับ พอดีว่าเราเนี่ย เจอผีก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้น อ่า เอ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ Phantom ด้วยเนี่ยหว่า โอเค เอ่อ พอดีว่าเราเจอผีเร็วนะครับ เราก็จะโฟกัสในเรื่องของการหาหลักฐานก่อนนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะไปหาของเล่นทีหลัง โอเคไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ตามด้วย แท่ง ยู วี แล้วกันฮะ แต่เมื่อกี้เขาไอ้นี่แล้วอ่ะ <coughs> เขาเหยียบเกลือ เอ้ยเขาเหยียบเกลือแล้วครับ อืม ก็รอยเท้าอาจจะหายไปนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเช็คทีหลัง โอเคนะครับ อ่า ไม่ ไม่มี ghost orb นะ ตัวนี้ ไม่เจอ ghost orb เลย ปึ๊บ โอเค และนี่ก็คือห้องของผีนะครับ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมา ผมจะไปเอาอุปกรณ์เพิ่มนะฮะ ผมจะเอา Spirit Box เอ่อ Thermometer แล้วก็ อ่า Ghost Writing ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอามาแบบเช็คให้อ่าให้ทั่วเลยนะ เอาชัวร์ เอาชัวร์ <coughs> เอาชัวร์นิดนึง เออ หวัดกิน หวัดกินนะครับ ก็ อ่ะ ฝีปิดไฟเหรอ อ่า ปิดเบเกอร์ครับ ตัวนี้ไม่ใช่จินนะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย คุณพี่ ตกลงคุณพี่เนี่ย อยู่ตรงไหนกันแน่ครับเว้ย แปดจุดห้า ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่มันอยู่ข้างหน้าเหรอ แสดงว่ามันอีเวนต์มาหาชัวร์ ใช่ไหม ใช่ป่ะ อ้าว ใช่ใช่ใช่ มันน่ะ อีเวนต์มาหาเราครับ อ้าว มาเบิ้ลมาแหละ มาเบิ้ลมาเบิ้ล แสดงว่า มันอีเวนต์มาหา นี่ไม่ใช่ห้องผีจริงใช่ไหม อ่า เอาแล้วไง ผมเริ่มสับสนแล้วฮะ ตอนนี้ ตกลงคุณพี่อยู่ตรงไหนกันแน่ อ่า ผมไม่ ผมเริ่มงงๆแล้วนะ เออ เริ่มงง เริ่ม เริ่มแบบ งงๆแล้วครับ เพราะเห็นไปเล่นของด้านหน้าด้วย โอ้ย มันไม่ได้อยู่ห้องนี้ทุกคน ใช่ใช่ มันไม่ได้อยู่ที่นี่ มัน อ่า ผมจะเหยียบของ ทุกอย่างนะ ไปข้างหน้าก่อน เพราะว่าตรงเนี้ย แปดจุดห้า ที่ผมเช็คนะ อ่า ตรงเนี้ย แปดจุดห้า ตรงเนี้ย โอ้ย อยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้า หกจุดหก เนี่ย โอเค ไปเหยียบของกัน <coughs> โอเค มาละ อ่า กล้องกันไหนอะ กล้อง dot projector แล้วก็ ghost lighting มาเลย แล้วตัวละครเป็นอะไรเนี่ย มัน ผมกด W นะ ทำไมมัน ไปเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ย โอ้ย เกมกากเนาะ ฮะ ทุกคนเคยเป็นปะ เล่น เล่น Phasmo แล้ว แล้วก็เนี่ย สมมติว่าผมจะเดินใช่ไหม ผมไม่แค่กด W A D แต่พอผมกด W บางครั้งอ่ะ แม่งเลี้ยวให้เอง อุ้ย Ghost Writing ครับ มันเลี้ยวให้เองเลยอ่ะ แบบงงๆเลย ผมงงมาก เป็นบ่อยซะด้วย อี สาม ครับ Ghost Writing ครับ ไม่ตอบเหรอ ไม่ตอบนะฮะตัวนี้ <coughs> Ghost Writing กล้องถ่ายรูปผมอยู่ด้านในผมจำได้ เอามาแป๊บนึง ของเล่นยังไม่ได้หาเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยหา ผี เอ่อ มี Ghost Writing นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แหละ อ่า เดี๋ยวผมมา ผมไป อุ้ย จับประตู บ้านไหนอะ บ้านนี้เหรอ ไม่มีฟิงครับตัวนี้ โอเค ไม่มีฟิง ไม่มีฟิง สวยสวย ไม่มีฟิงนะ เดี๋ยวไปหาของเล่นก่อนดีกว่า อ่า ผมจะไปดูอุยจานะ อุยใจบอก เอ้ย อูจา ไม่ใช่อุยใจ ฮัลโหล อุยจา อ่า อุยจาบอดไม่ใช่ มือลิงผมจำตำแหน่งไม่ได้ดิ ผมไม่รู้ว่าของเล่นเป็นไรเกมนี้ ก็ถ้าไม่เจอผมก็ไม่เล่นอ่ะ ไม่ง้ออยู่แล้วของเล่น <coughs> เดี๋ยวขึ้นไปชั้นชั้นสองก่อน เผื่อเป็นวูดูอะไรเงี้ย เผื่อเป็นวูดู เป็น Summoning Circle อะไรแบบเนี้ย ก็ดีนะ อ่า วูดูไม่ใช่ วูดูไม่ใช่ Summoning หรือเปล่าเนี่ย ไหนมาดูซิ Summoning ก็ไม่ใช่หรอ มือลิงหรอ มือลิงแน่เลย ผมไม่รู้ตำแหน่งมือลิงด้วย งั้นผมไม่หาแหละ ผมไม่ชอบมือลิงอ่ะ ส่วนตัวผมไม่ชอบเล่นเลยมือลิง เออ กล่องดนตรีไม่ใช่ ไพ่ไม่ใช่ กระจกก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นมือลิงแหละ ช่างช่างมันผมไม่หาแหละ บูดูก็ไม่ใช่ โอเค โอ้ย มันไม่ตอบ Spirit Box นะฮะตัวนี้ เนี่ยไม่ตอบเลย เอ่อ อี ห้า อี ห้า ก็ไม่มีนะ ไหนดู freezing นี่ สองจุดเจ็ด สามจุดสาม เอ้ย มาเบิล ขอร้องละ ขอร้องละเมาส์ สองจุดเก้า โอ้ย สามจุดสอง ก็ไม่มี freezing นะ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย อันนี้คือน้อยสุดแล้ว แต่ DOTS ผมก็ไม่เห็นนะ DOTS projector อะ สองจุดเจ็ด DOTS projector ผมก็ไม่เห็นนะ เดี๋ยวไปดูในกล้องก็ได้ เหมือนจะเป็นเกมหลักฐานเดียวซะแล้วเกมนี้ กางเขนมาเลย อ๋อมีเป่าเทียนนี่หว่า โอเค งั้นถือไฟแช็กไปเลยครับ ไหนดู DOTS นี้มี DOTS ไปเนี่ย ถ้ามีดอทผมว่าเห็นไปนานแล้วนะ ผมคิดว่า เพราะผมก็อยู่ในห้องผีตลอดนะ เออ ถ้ามีเนี่ยเห็นแล้วผมว่าเนี่ยแต่โอ้โห มุมเนี้ยยังไงก็เห็น แต่ไม่เห็นไงประเด็นเนี่ยผมกำลัง ส่องดูในกล้องอยู่นะครับ ก็ ไม่เห็นดอทโปรเจคเตอร์เลยนะ ไม่เห็นมีผีผ่านเลย ไม่เห็นจะมีเลย เดี๋ยวเอากางเขนไปวางดีกว่า โอเคมาละ วางตรงนี้อันหนึ่ง สองอันไปเลย อ่าโอเค เดี๋ยวผมไปเอาตะเกียงก่อนนะครับ เอาตะเกียงแล้วก็ธูปมา เดี๋ยวเราจุดตะเกียงเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมเซ็งที่ของเล่นมันเป็นมือลิงนี่แหละ ผมไม่ชอบเลยนะส่วนตัว โอเควางไปเลยครับ ทีนี้ก็รอผีล่า ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะล่าเมื่อ เสียงเบาจังวะ ไมลิงเหรอ ไมลิงครับทุกคนเกมนี้ โอเค ไมลิง ไมลิง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว Revenant ฮัชชา โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเป่าเทียนแสดงว่าเขาย้ายห้อง เขาย้ายห้องไปแล้ว ย้ายห้องซะด้วย เหลี่ยมจัด เดี๋ยวไปเอาธูปเพิ่มก่อนนะฮะ โอเคทุกคน ผีเกมนี้เป็น Revenant อ่า แต่ว่าในเกมนี้นะ เราไม่ควรจะใส่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราไม่ เรา เรา เราไม่ควรเปิด headgear เล่นนะ เนื่องจากว่าผีเป็น Revenant นะครับ ซึ่งเขาสามารถ ติดตามอุปกรณ์ได้นะ มันจะทำให้เราตาย ได้เลย แบบเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ผมตายแล้วนะ ถ้าผมไม่มีธูปอะ เดินติดด้วย แต่โชคดีที่ผีมันหยุดล่าก่อน เออ อันนี้คือความโชคดีนะครับ ผีหยุดล่าพอดี เว้ย เมาส์นี่ก็ขยันเบิ้ลซะเหลือเกิน ผีอ่าอยู่ด้านในนะครับ ผมเห็นแล้ว เขาเกิดด้านในนี้ครับ แต่ผมไม่เจอ ghost orb นะ เนี่ยมันเกิดด้านในเนี่ยที่ผมเห็นนะ แต่ตอนนี้ต้องรีบจะทำอะไรต้องรีบทำสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผีเป็น Revenant นะ มันน่ากลัวเออ มันตึงอ่ะตัวเนี้ย มันหนีไม่ได้เลยครับ อ่ะผมวางเลยไม่รู้ติดหรือเปล่านะ น่าติดแหละมั้ง แล้วก็ผมจะเอาตะเกียงมานะเพราะว่ามี quest โอเค ก็ไม่ต้องจูกนะเจอตัวเนี้ยแอบเลยผมว่าผมจะไม่จูกเหมือนกัน โอเคเขาอยู่นี่ครับ เป่าเทียนได้ด้วยโอเคป่ะ โอ้ยเดินเดินติดเดินติด เนี่ยทุกคนเป็นไหมเวลาเล่น Phasmo เนี่ยบางครั้งอ่ะ เราแค่จะเดินไปข้างหน้าเฉยๆแบบกด W ค้างเงี้ยแล้วแม่งเลี้ยวให้เอง เป็นไหมเป็นไหมผมเป็นนะ แบบเราจะเดิน W ค้างเงี้ยแม่งเลี้ยวซ้ายให้เองอ่ะยังไม่ได้กดตัว A เลย อยู่ๆก็เป็นครับงงเหมือนกัน งงงงงง เป่าเทียนยังเนี่ยเป่าเทียนดิ โอ้มันยังไม่เป่าเทียนให้ผมเลยทุกคน เป่าตะเกียงดิ ผมเสียวมันจะไปเกิดที่อื่นนี่แหละ เป่าเป่าเป่า มันไม่เป่าตะเกียงให้อ่ะดูดิ โอ้ยเป่าแล้วสวยสวยสวยทำดีทำดี ทำดีทำดี ตอนนี้เหลือกี่รูปอะ เหลือประมาณสี่เฟรมนะครับ โอเคประมาณสี่เฟรม ผมอาจจะ เอากางเขนแค่สองรูปแล้วก็ออกเลยนะเพราะว่าเป็น Revenant นะครับเผื่อเขาไปเกิดที่อื่นอะไรแบบเนี้ย มันก็ มันก็จะลำบากเรา มันหนีไม่ได้อะรู้อยู่อะมันจุกไม่ได้ด้วยตัวนี้ ก็แอบได้อย่างเดียว แต่ตอนนี้ผมรอ ผมรอกางเขนไหม้อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ให้มันไหม้ก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูป ถ้ายังไม่ไหม้ผมก็จะแอบตรงนี้แหละผมไม่กล้าออกไปจริงๆเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันหลบกางเขนไปเกิดหรือว่าแบบเกิดที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็ เสี่ยงตายมาก มันเสี่ยงตายมาก แล้วทำไม ทำไมกางเขนยังไม่ไหม้อ่ะ โดนทูบนานไปวะเนี่ยเฮ้ย แหมของมันดี โอ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วสวยสวย กางเขนไหม้แล้วนะฮะไปไปรีบถ่ายเลย โอเคหนึ่งสองโอเค ถ่ายเสร็จผมก็ออกเลยนะ ผมไม่อยู่ด้วย เพราะไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ต่อนะฮะ ตอนนี้ ไม่มีเหตุผลเลยจริงๆ แอบแอบแอบเหมือนเดิม เนี่ยแอบตัวนี้ก็รอด ต่อให้จะเป็นผีตัวอื่นก็เถอะ แต่ว่า ถ้าเป็น Revenant เนี่ย มันก็จะแอบง่ายสุด เป็นผีที่แก้ทางง่ายสุดแล้วนะสำหรับผมอะ เพียงแค่เราแอบอะ Revenant นะ ไม่ต้องแบบโผล่ออกไปอะรอดเลย เอาไม่แล้วสวยสวยสวยไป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  อันไหนไม่เนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะว่า อันเดิมหรือเปล่า อันเดิมไหม อันเดิมป่ะ โอเคฮะออกเลยฮะ ไม่ต้องอยู่แล้วไปออกเลย ปึ๊บ โอเค ก็รูปถ่ายครบนะฮะ quest ผ่านหมดแต่ของเล่นผมช่างมัน ไม่เจอก็ไม่เล่น นะ ไม่ง้อไม่ง้อ ปกติผมเล่นเกมนี้ผมก็ไม่ใช้ของเล่นอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น โอเคผีตัวนี้ก็เป็น Revenant นั่นเองนะครับ อ่าผีตัวนี้ก็เป็น Revenant นั่นเองนะครับผม รูปถ่ายแปดสิบดอลเวลาที่ทำได้ก็จะเป็นสิบหกนาทีเก้าวินาทีนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ Interaction สามสิบสองเลยนะฮะดีดจัดดีดจัดตัวนี้ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย